สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาช็อปตัวนี้ครับนี่เลยครับ Inaki Williams ครับตัวนี้ฮะเราจะมาลองใช้เขาครับเนื่องจากว่าภาคที่แล้วนะครับใช้ Inaki Williams แบบดีมากๆเลยนะฮะแต่ว่าภาคนี้นะมีการเขาเรียกว่ามีการแยกเท้านะทำให้ความน่าสนใจเนี่ยก็ลดลงไปพอสมควรนะฮะนี่ครับเท้าระดับ 2 เองด้านซ้ายนะฮะเรามาดูในเรื่องของ skill boost กันบ้างครับ skill boost ก็คือ Target Man นั่นเองฮะเป็นแนวหน้าเป้านะครับตัวนี้ตามที่บอกก็คือเท้าขวาอยู่ที่ระดับ 5 เท้าซ้ายระดับ 2 นะครับ ความเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 9 เต็ม 10 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ skill move 4 ดาวนะครับ ราคาไม่แพงนะด้วย overall 92 นะ ราคาแค่ 2 ล้านเองนะ ในเรื่องของ stat นะครับทำมาดีมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของความเร็วนะครับเนี่ยเร็วมากๆเลยนะ อยู่ที่ 104 ทั้งคู่เลยนะ การจบสกอร์อยู่ที่ 90 นะครับ การยิงถึง 102 เลยนะฮะ ยิงไกลก็ 88 นะครับ การหาตำแหน่งค่อนข้างดีนะครับ 101 นะครับ การเลี้ยงบอลก็พอไปได้นะ 92 นะครับ การควบคุมลูกบอลอยู่ที่ 87 นะครับ ความคล่องตัวอยู่ที่ 90 นะครับ การโหม่งนะอยู่ที่ 89 นะครับ ค่าความแข็งแกร่ง 94 นะครับ การทรงตัว 74 นะฮะ การกระโดด 99 กระโดดดีนะ สูง 186 เซนติเมตรนะครับ เกมรุกนะทำได้ดีนะครับ เกมรับก็กลางๆครับ ลงไปช่วยเพื่อนบ้างประมาณนี้นะครับ โอ้โห พลังแฝงค่อนข้างมีเยอะมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งนะครับ มีภาวะความเป็นผู้นำ การเลี้ยงบอลที่ค่อนข้างที่จะไปกับบอลได้เร็วนะครับ การยิงเท้านอกค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ทำงานเป็นทีมนั่นเองฮะวันแล้วเดี๋ยวเราไปเล่น Head to Head กันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติมฟีฟ่าโมบายเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับโอเคครับลิเวอร์พูลเจอคิลิกนะครับคิลิกมาด้วยแผนอะไรเอ่ยลิเวอร์พูลมาด้วยแผน 4-3-3 นะครับเป็น 4-3-3 ที่เป็น CM 3 ตัวนะเราลองเปลี่ยนแผนดูครับส่วนคิลิกนะครับมาแผน 4-2-4 ครับหน้าเป้าคือเลวานแล้วก็เชซุสนั่นเองฮะเริ่มเกมครับ ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์
A match that should be chock full of talking points.
ก่อนครับเล่นในบ้านลิเวอร์พูลนั่นเองครับ
Liverpool get it going.
เจเรแมนส์จ่ายบอลมาให้อาโนครับจอจินโยครับ
Jorginho, Gabriel Jesus, Lewandowski.
กลางต รงกลางเนี่ยเป็นเหมือนแบบกลางรับ เลยนะจอจินโยนะฮะเรามาใช้แทนเปอร์ตีครับลองดูว่า
Well, that ball looks promising. Struggling to keep the ball.
ลองใช้กลาง3ตัวมันจะประมาณไหนนะฮะอาจจะขาดกลางรับแบบจ๋าๆเลยนะแต่ว่าจอจินโยก็สามารถใช้เป็นกลางรับ
Salah. Williams.
ในตำแหน่ง CM ได้เช่นกันนะฮะ
And it's United's turn now.
ก็ลองดู ครับ เชซุสลูกนี้เกือบไปครับ โหลากัวเติมมาสูงเกินไปครับอ้าวติดครับดาวี
Tielemans.
มานี่จ่ายมาที่เลวานครับเลวาน
Lewandowski. Gabriel Jesus.
ต่อบอลมาที่เชซุส ให้จอจินโยมาที่
Looking for that final pass, looking for the goal that would put them ahead.
ซาร่าครับซาร่าจะปั่นไหม
And Salah!
ลูกนี้
Well, I'll tell you what, that didn't miss by much.
มีมุมที่พอจะยิงได้ครับลืมปั่นนะเมื่อกี้ เลยหลุดกรอบนะครับ
Virgil van Dijk.
ฟานไดจ่ายบอลมา ที่อาโนครับอาโน
Alexander Arnold.
ขึ้นไปที่ลากัวครับ
Lacroix. Verratti.
วาลติครับ
Joao Cancelo.
คอนเซโล
Jack Grealish.
ให้กิริตครับ ลองขึ้นกลับซ้ายดูครับวันนี้ วาลติ
Jorginho.
จอจินโยยังได้อยู่ครับ
Tielemans.
เชียร์ แมนส์ครับ
Well, a decent position for Liverpool to be in.
มาแล้ว ลูกนี้วิลเลียม กำลังจะ ง้างยิงนิดนึง ฮะวิลเลียมไปแล้วครับ
He has time to play it over.
จังหวะนี้เราเปิดแทนดีกว่า
And a promise. Can he finish this?
โอ้
And a goal!
อ้าวเทียเลมันส์โอ้โหลูกนี้ครับ
That will do it. They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
ลิเวอร์พูลขึ้น นำ 1-0 ครับในนาทีที่ 31ครับผมจากการยิงไกลนะครับของ
Well, as we can see, it's all about the technique.
เทียเล แมนส์นั่นเองครับ ลูกนี้
That's where the power comes from.
ป้าบโอ้โหกระโดดยิงด้วยนะเหมือนวอลเล่
Blistering shot.
นะวันนี้
Well, let's take another look at that goal, shall we?
โอเค อ่ะ
1-0 then.
เลวานเดินแล้วครับ1ที เบลลิงแฮมมาเน่ครับ เชซุสครับมาเน่ต่อ ลูกนี้มีการชุลมุนกันครับ ฟาวครับ
Illegal play, and hence a free kick.
ลูกนี้ วิ่งไปปิดครับ โอ้โห
And a goal to delight the fans!
วิ่งไปไม่ทันน่ะโอ้โหลูกนี้
Just what they were hoping for.
จอจิน โยปั่นเข้าไปเลยครับลูกนี้ เสมอกันครับ 1-1 ตอนนี้ครับใน
Well, let's have a look at it again. We know he's good from dead balls.
นาทีที่ 36 ครับ
Could the keeper do better?
ยังนำได้ไม่นานเลยนะ
I'm not so sure. I'd like to give the credit to the scorer.
โดนมาละ 5 นาทีครับ
What a good free kick that is.
อินิกิวิลเลียม ครับ
So, a level contest.
ไหลมาที่วลติฟานได
1-1.
อาโนซาร่าคืนอาโน จอจินโย ตรงกลางครับว่างครับโอ้โหพื้นที่ว่างเลยครับ
Tielemans.
ลูกนี้ว่างไงครับ
Opportunity here, and a fine stop.
ลูกนี้โอ้โห ปั่นเกินเมื่อกี้ เข้าขวาแล้วนะเมื่อกี้ ลูกนี้มาแล้วไงครับ ไม่ได้ครับ
We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes.
เลวานเก็บบอลได้ครับ จ่ายคืนหลังให้เบลลิงแฮม
Rudiger.
คืนบอลกันก่อนฮะโอเคตั้งหลักกันก่อน
Alexander Arnold. Salah.
<laughs> อา โนอ่ะหมดครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลเสมอกับ
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
คิลิกนะครับ 1-1 นั่นเองฮะ โอเคในครึ่งแรกยังไม่มีตัวไหนเหนื่อยฮะ
Underway then in the second half.
โอเค
And the two teams matching each other just about stride for stride.
เริ่ม เกมครับคิลิกนะครับ เป็นฝ่าย เคลียร์ใน ครึ่งหลังนั่นเองฮะ
Bellingham.
จังหวะนี้เบลลิงแฮม
Mane.
ไหลมา ที่มาเน่
Good looking pass.
ให้เลวานพักบอล
Excellent defending.
เลวานจะคืนเพื่อนแต่ติดครับ นี้ซาร่าโอ้โหจ่ายบอลไม่ดีครับ วิลเลียมก็เลยไม่ได้บอลเลยฮะ
Gabriel Jesus.
เบลลิงแฮมเลวาน
Lewandowski. Jorginho.
ลูกนี้จอจิน โยโอ้โห
Well, he hit it with authority. Close.
เข้าซ้ายแล้วก็ยิงเลยฮะ จังหวะนี้ไม่ตรงกรอบนะครับ กูตัว ที่ทีเลแมนส์
Jorginho.
จอจินโยครับวลติ
Verratti. Jack Grealish.
กิลิต ไปได้ไหมกิลิตไปได้ไหม กิลิตไปไม่ได้เอ้าโดนชน
And we're inside the final 30 minutes.
เสียบอลเลย
Jorginho.
จอจินโยคืนมาให้ที่กิลิตใหม่ครับอีกรอบหนึ่ง
Grealish. It looks promising.
ดูความชัวร์อีกทีที่อีกหนึ่งทีแล้วก็
Can he do it?
ยิงโค้งๆครับโอ้โหลูกนี้ปัดได้เฉยอ่ะโอ้โห
Oh, that's fine goalkeeping. Real concentration.
นึกว่าจะเข้าแบบ เข้าเสียบ มุมแล้วอ่ะเมื่อกี้
Whatever way you look at that, it's been squandered.
ลากลัว ลูกนี้ ลากลัวหรือฟานไดไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เริ่มมีการเหนื่อยแล้วนะครับเชลแมนส์
Mane. Bellingham.
เปลี่ยนเอาเปอร์ตีมาเป็นเกมรับต่อฮะ
Lewandowski. Gabriel Jesus. Well, it's come down to the final 20 minutes here.
เอาความสดดีกว่า
And the pass, a good one.
ลูกนี้ชิปมา ฟาวแต่จังหวะ
Moving the ball nicely, looking for that final pass.
ได้เปรียบครับเบลลิงแฮม โอ้โหเปิดเข้ากลางไม่มีใครครับ
Salah.
ซาร่ารับบอลได้ครับซาร่า ไปแล้วครับซาร่า ไหลมาต่อที่
Williams.
Inaki Williams ครับวิลเลียม มองเพื่อนครับจ่ายไปแล้วจอร์จินโญ่
Jorginho. United come away with it.
ลูกนี้ว่าไงครับโอ้โหมีการชนกันนิดหน่อยครับ
Jorginho.
ลูกนี้โอ้โห
A goal here! Giving his team precisely what they were looking for.
จอร์ จินโญ่ชนกันกับใครไม่รู้ครับเมื่อกี้
Now he deserves to celebrate it.
นี้ ก็เป็นว่าเข้าทางพอดีฮะ
Well, as we see from the replay, the keeper's got no chance.
ลิเวอร์พูลขึ้นนำ 2-1นะครับในนาทีที่ 79 นี่ครับ
It's all about the strike, all about the power.
จังหวะนี้เราก็เปลี่ยนตัวไปเรื่อยฮะ
He does everything right, head down, back of the net.
เอา เปลี่ยนได้แค่เปิดตี
So they're playing once more. Can Manchester United elicit a response?
อะไรเนี่ย เชซุส จ่ายมาที่จอร์จินโญ่ครับ ซาร่าครับ
Alexander-Arnold,
แล้วก็ไปที่อาโน
Salah,
ซาร่า
Gabriel Jesus, Jorginho, Jude Bellingham.
เชซุสลูกนี้จอร์จิน โญ่ต่อเฮ้ยลูกนี้
Jorginho! Well, that wasn't a million miles away. No, it was close.
เกือบตีเสมอแล้วครับท่าน
It was a decent effort.
ลูกเมื่อกี้ นี้เข้ากรอบนะฮะ
They'll keep plugging away, I'm sure.
โอเคอาได้เปลี่ยนตัวสักที น่าจะ ให้เปิดตีฮะ เปิดตี
Jack Grealish.
มงให้กิริตครับกิริต ไหลมาที่คอนเซโลครับคอนเซโลไปต่อได้ไหมไปต่อได้ครับ
Joao Cancelo. Grealish.
ลูกนี้กิริตว่าไงครับลูกนี้กิริตว่าไงโอ้โห อะไรเนี่ย
A really vital interception.
<laughs> อยากจะให้ Inaki Williams ได้แบบได้ลองสัมผัสบอลบ้างนะฮะ เฮ้ยลูกนี้
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
อ้าว โอ้โหระฆังช่วยไว้ได้ครับโอ้ โห ลิเวอร์พูลชนะ2-1นั่นเองฮะ เกมที่2ครับลิเวอร์พูลมาแผนเดิมนะครับ 4-3-3 ครับเป็น CM 3 ตัวนะแล้วก็เจอ อิว CC นะครับ โอ้โหตัวเขาโหดเหมือนกันนะ 4-2-4 ใช่ไหมเมื่อกี้ ตัวโหดเหมือนกัน นะโหด
So much looking forward to this.
มากๆเลยนะฮะ
Liverpool kick off.
โอเคลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับเล่นในบ้านอีกแล้วครับ ping ส้มๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เน็ต ไม่ค่อยจะเสถียรนะฮะ
Jorginho,
ใช้เน็ต Wi-Fi ไม่ได้เลยนะหลุดตลอดเลยครับต้องใช้เน็ตมือถือซึ่งเน็ตมือถือก็เนี่ยครับส้มๆประมาณนี้ฮะ
Salah, Verratti, Jack Grealish.
กิริต โยกมาหนึ่ง ที
Well, it was a menacing attack, but tidied up.
หมุน ตอนอีกหนึ่งที
Pedri.
เอ็มเปเป้มาที่เปดี้เปดี้ไหลมาให้ที่ใครเอ่ยเมสซี่ครับ
Lionel Messi.
เมสซี่ 98เลย
Oh, nice ball over the top.
นะโอ้โหร้ายมากเลยนะครับ ทีมนี้
Barcelona have been awarded the throw-in.
ทีมสุลต่านชัดๆเลยมีเมสซี่เลวานเอ็มบัปเป้ครับโอ้โห โหดร้ายมากๆเลย เปตี
Pedri.
มาที่เปดี้ครับ
Lionel Messi.
เมสซี่
The cross is on.
fake shot ไปหนึ่งทีอ้าวเมสซี่อ้าวยังไงโอ้ยได้เฉย คอนเซโลโอเคยังยืนถูกตำแหน่งฮะ
Verratti. Jorginho.
จอร์จินโญ่ไปแล้วครับลากไปแล้ว
Williams.
ให้วิลเลียมโอ้โหเห็นช่องแล้วครับ กิริตครับไปแล้วครับลูกนี้กิริตว่าไงครับกิริต
Terrific defending to stop them progressing.
กะจะเข้ามา fake shot แล้วก็ยิงนะฮะ
Mount.
ไม่ผ่านครับ
Mbappe.
เอ็มเปเป้ไปที่เปดี้เปดี้ไหลมาที่กลับซ้ายให้เนมาครับ
Pedri. Neymar. Pedri.
มีเนมามีเอ็มบัปเป้มีเมสซี่มีเลวานครับโอ้โหครบเลยนะ
That's a lovely ball.
ทีมสุลต่านชัดๆเลยครับทีนี้
Williams.
<laughs>
Tielemans.
โอเค
Unable to keep the ball.
เอาบ้า ไหลมาที่เนมาครับเนมา
Well, nothing productive, really.
โอเคจอร์จินโญ่ตัดบอลไว้ได้ครับทีเลมัน
Salah.
ไหลมาที่ซาร่าครับไปต่อไม่ได้เหมือนกันครับมีคนมาดักไว้โอ้เอ็มบัปเป้วิ่งเร็วมากเลยฮะ
Jorginho.
จอร์จินโญ่ไหลมาที่วาเลติครับวาเลติ
Verratti. Williams.
ตรงกลางที่อินิกิวิลเลียม
And they continue to advance,
ครับ ซาร่า fake shot หนึ่งทีไม่ใช่สิเดนเชงหนึ่งทีไปแล้ววาเล
and a lot of options here.
ติโอ้โห
And there it is, the breakthrough. That will do nicely.
ตัวเล็กที่สุดในเกมนี้เลยนะฮะวาเลติ160กว่าเซนติเมตรฮะมงได้ เฉยอ่ะ
We can take another look here.
ขึ้นมงกับใครอ่ะ
I'm sure the keeper is frustrated with the defending.
ตัวสูงมากเลยนะ เฮ้ย
Just afforded too much time in the box, and he's never going to miss that.
ไม่น่า เชื่อ <laughs> โอ
Neymar.
้
Petit.
อาลิเวอร์พูลนำนะครับ 1-0 ครับ
Rudiger.
ลูกนี้ลูดิเกอร์
Pedri.
ที่เปดี้ครับเอ็มเปเป้
Mbappe.
ครับ
Emmanuel Petit.
เปิดตี
Messi.
เมสซี่ ไหลกลับมาที่เน
Neymar.
มาเนมาจะส่งให้เอ็มบัปเป้
Given away by Barca.
ไม่มีเลวานนี่นะ
Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
โอเคหมด ครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลนำ 1-0นั่นเองฮะ
We're at the end of 45 minutes in this game.
ครึ่งหลัง ครับ
Ready then for the second half, and it's Barcelona to get it underway.
UCC นะครับเป็นฝ่าย เขี่ย นะครับในครึ่งหลัง ไหลต่อมาที่เมสซี่ครับ ไม่มีเลวานครับขออภัยครับ
They've lost it.
วาเลติครับกิลลิตครับ วิลเลียมวันนี้ขอสักลูกหน่อย โชว์หน่อยโอ้โห
Verratti.
ขวัญใจมากๆเลยนะในซีซั่นที่แล้วนะครับชอบวิลเลียมมากๆเลยครับเสียดายที่โอเวอร์น้อยไปหน่อยครับ
Williams. Williams.
วิลเลียมลูกนี้ว่าไงครับ
It might be.
fake shot ไป2ทีแล้ว ก็
Goodness me, what was going through his mind there? Well, his brain said one thing and his feet did another.
มีจังหวะ ยิงอยู่นะฮะ แต่ว่าไม่ตรงกรอบนั่นเองครับลูกนี้ ฟันได้เคลียร์บอลออกมาก่อนครับ ถึงซาร่า จับบอลได้ก่อนด้วยได้เปรียบด้วยครับลูกนี้ซาร่ามองเพื่อนแล้ว มีไหม
And Salah!
มีไหม มีไหม โอ้โห
Clean through he was then, but he's fluffed his lines, Lee.
ช่วงนี้
Well, he just put his head down, Derek, and hit it.
หลุด กรอบบ่อยมากเลย อ่ะ โอ้โห
He's got to do better than that.
ไม่ตรงกรอบเลย
Pedri.
Messi.
เมสซี่ครับลงมารับบอลตรงแดนกลางครับแล้วก็
Mbappe.
จะลากขึ้นไปเองครับเอ็มบัปเป้มารับบอลต่อครับ
Lionel Messi. He's given us away.
อ้าว จ่ายมาที่จอร์จินโญ่ จ่ายผิดฮะ ทิลมันส์ ที่ซาร่าครับซาร่าไปแล้ว
Well, it's come down to the final 20 minutes here.
ไปครับซาร่าครับ ไปครับ โอ้โหวิ่งเร็วกว่าอัลบ้าแน่นอนคนนี้ ลูกนี้ว่าไง
Pedri.
ช่วงหลังๆมานี่แบบว่า
Lionel Messi.
สไตล์การเปิดโหม่งนี่หายไปเยอะเหมือนกันนะ
15 minutes remaining.
ไปติดในเรื่องของการใช้ skill มากเป็นพิเศษฮะช่วงนี้
Mbappe. Messi.
มาแล้วครับ
Messi.
เมสซี่ เพื่อนเติมมาแล้วโอ้โหคอนเซโล
Liverpool have the ball once more.
tackle ได้เฉย เลมันไหลมาที่ตรงกลางวาเลตีครับโอ้เริ่มเหนื่อยแล้วครับ
Williams.
วิลเลียมแดงแล้วครับตอนนี้นาทีที่82นะฮะ
Advantage Barcelona.
ฟาวโอ้โหฟาวนะครับ
Well, not deemed to be a bookable offence, but still it probably entered the referee's mind.
โอเค เปลี่ยนเป็นเลวานแล้วนะฮะเปลี่ยนตอนไหนยังไม่รู้เลยฮะ <laughs> เกมเปลี่ยนให้ อันนี้เปิดตี
Mount.
จ่ายง่ายๆมาที่เมาส์ครับ
Pedri.
เมาส์เปดี้
Walker.
วอลเกอร์ไหลคืนมาที่เปดี้
Pedri.
เมาส์จะยิงเองไหมลูกนี้เปดี้ตัวเล็กครับโดนลากัวลูกนี้
And he's in an offside position.
ล้ำหน้าครับ ทำไปล้ำนี่เสียว่าเหมือนกันนะ ลูกนี้
So making the substitution now.
ล้ำชัดเจนฮะ เปลี่ยนเปิดตีไป1คนครับ หา landing ก่อน <laughs> รู้สึกว่าแน่นไปหมดทุกส่วนเลยนะ
We've been waiting to find out. Now we know a minimum of 3 added minutes here.
เปิดตี มาที่ซาร่าครับซาร่ายังไปต่อได้ครับ ต่อได้ไหมต่อได้ไปแล้วโอ้โหโอ
Lewandowski. And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces, Lee.
เคครับ ลิเวอร์พูล ชนะ 1-0 นั่นเองครับ อินิกิวิลเลียมยังไม่ตีไข่แตกเลยนะฮะ2เกมแล้วครับ มาดูเกมที่3ครับ ลิเวอร์พูลเจอ SSB นะฮะ แผนเดิมเหมือนกันนะฮะ4-3 เซนเตอร์3ตัวนะครับ SSB ลอนดอนนะครับใช้แผน 4-2-4 ครับ โอเค โอ้เล่นในบ้าน 3 เกมซ้อน
So much looking forward to this.
เลยนะลิเวอร์พูล
Liverpool kick off.
เล่นในบ้าน 3 เกมซ้อนเลยครับ เริ่มเกมวิลเลียมครับจ่ายมาที่อาโนครับ อาโนให้ซาร่าครับซาร่าจะไปต่อได้ไหมซาร่าว่าไง ซาร่าไหลมาที่อาโนครับอาโนมองอินิกีแล้ว ไม่ถึงครับ
And Puyol well aware of the threat around him.
ไปละออกแล้ว อาโน
Salah.
คืนมาให้ซาร่า ครับซาร่าว่าไงลูกนี้อ้าว
Space and time for the cross.
ติดตัวซาร่าออก
And the goal kick will be next.
อีกโอ้โห จังหวะไม่เป็นใจฮะ คอนเซโล
Varela.
บาเรล่าครับ ฟาวครับ
And the referee blows the whistle. It is a free kick.
ลูกนี้ว่าไงฮะ SSB ว่าไงครับลูกนี้ ครับ
Carles Puyol.
ชากิเนียครับ
Barella. De Tomas.
บาเลล่าครับเด โทมัส
Jonathan David. Grealish.
กิลิตไปแล้วกิลิต
Still on level terms, moving the ball nicely.
ลูกนี้เดโทมัสลูกนี้โอ้โห ลูกนี้สับไกลยิงเลยฮะแต่ไม่ตรงกรอบครับ กูตัว
It's Arsenal's turn now.
มาที่อินิ กิตรงกลางเลย จอจินโยงงเมื่อกี้ยังไงต่อดี
Alexander Arnold.
อาโนให้ซาร่าครับซาร่า
Salah.
ไปแล้วไปต่อได้ไหมไปต่อไม่ได้ก็ไหลคืนครับ
Tielemans.
ทีละแมนไหลเข้ากลางไปที่จอร์จินโยครับวาลติ
Verratti.
ไป ที่กราบซ้ายบ้างครับ
Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
กิริตว่าไงลูกนี้กิ ริต ยิงเบาจังหรือว่ายิงไป เข้ามุมเสาแรกนะ
Well, it took a deflection. That'll be a corner.
กด แต่ว่าเรากดแช่ไว้นานนะครับ ก็เลยเปลี่ยนจากเสา 2เป็นเสา 1อ้าว
In position, and it's in!
โอ้โหลูกนี้ครับเวอร์กิลฟันไดหม่งเข้า
1-0. They breached the defence.
ครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำ1-0นั่นเองฮะ ลูกนี้
Well, we could take another look at this.
ปั่น โค้งๆมาครับ
There's nothing much the keeper can do.
ฟันได กดลงนิดนึงครับ ล้ม
Close range finish, really good play, and he doesn't miss from there.
<laughs> ไม่ ฟาวอีกต่างหาก เอา ไม่ฟาวเฉยไม่เป็นไรครับเป็นการ
Barella.
tackle กันนะ
Skriniar.
ประมาณนี้
Joao Cancelo.
ลูกนี้โอ้โหถึงด้วยถึงกิริตฮะ
Jack Grealish. De Tomas.
โทมัส
And promising stuff from Arsenal.
มาที่ดาวิด อ้าว กิริตของเราครับกิริตของเราไปแล้วไปได้ไหมไปได้
Williams. Grealish. Well, the timing was perfect.
ไม่ได้เลยโอ้ยอะไรเนี่ย
Ball one. Joao Cancelo.
โอ้
De Tomas. Jack Grealish.
กิริต ฝั่ง SSB นะฮะ
Well, the action is going to continue for a while yet. We will have 4 minutes of stoppage time.
เดวิดไปแล้วครับกิริตครับกิริตกลับซ้ายไปต่อไม่ได้เฮ้ยช่องว่าง
Jonathan David.
ตรงกลางใจคุณยังว่างครับ
Always voracious,
ถึงเดวิด พอดีแต่ว่าเขี่ยไว้ได้ครับ ทีเดมันส์ โอเค
A chance then for the respective managers to address their charges.
หมด ครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลนำอยู่ 1-0นะ
It is half-time here.
ครับ มาเจอกันครึ่งหลังครับ SSB เป็นฝ่ายเขี่ยบ้างครับ
Both teams are ready. It's Arsenal who get the second half underway.
เย โท มัส จอร์จินโย เบลเลล่าครับ
Jack Grealish.
ตรงนี้กิริตเขาขึ้นฝั่งซ้ายนะเขาขึ้นฝั่งซ้าย ดูจากสังเกต ละ
Well, no luck keeping possession.
ฟันไดไหลมาที่ซาร่าถึงครับอ้าวฟันไดเอ้ยไม่ใช่ซาร่าไปแล้วซาร่าสกิเนียตามมาทำไม ตามมาทำไมครับโอ้โหโดน2นะครับลูกนี้ต้อง fake shot โอ้ไม่ fake shot
Salah! Still possibilities.
ยิงเลยว่างั้น ถ้า fake shot มันจะได้มุมมากกว่านะเมื่อกี้นี้นะ แต่เรา ดันแบบ รีบยิงเกินไปอ่ะ
De Tomas.
เลยไม่มีมุมยิงนะฮะ โกก็เลย ปัดออกได้ครับ ลูกนี้ใครอ่ะใครเลี้ยง มายังไม่เห็นอ๋อกิริต
Well, they want that equaliser, but the passing remains smooth.
วาลติโอ้โหลงมาช่วยเพื่อนดีครับวาลติ
Salah.
ลูกนี้ซาร่าไหลมาที่ตรงกลางครับ
Williams.
อ้าววิลเลียมอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเปลี่ยน
Grealish.
อย่า กดออกไม่ทัน กำลังแบบว่า ชุลมุนอยู่ครับลูกนี้วาลติว่าไงครับวาลติลูกนี้
Verratti. Beautifully taken goal by Marco Verratti.
ต้องอย่างนี้ ครับ fake shot ลิเวอร์พูลขึ้นนำ SSB 2-0 แล้วนั่นเองฮะจะเปลี่ยนคืนได้ไหม ไม่ได้แล้วโอ้โหนิเกีย
Well, let's see that again. Once he gets into his stride, he just strolls past players.
โอ้ยเกมที่3ก็ยังยิงไม่ได้เหรอเนี่ย
What a lovely solo, wonderful effort this is.
หรือว่าเราไม่มีคู่มือการใช้งานอินากิกันแน่เนี่ยโอ้โห
Well, a second goal for them here.
ยังยิงไม่ได้เลยนะฮะ ปกติเรารีวิวทีไรจะยิงได้เสมอนะ รอบนี้แปลกมากเลยนะยิงไม่ได้นะหรือว่า
And very deftly cut out.
เราใช้ ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องกองหน้า บอร์ดเหมือนกันนะฮะ
Well, it was a very good-looking move, but alas, no end product.
RWLW ครับ เป็นฝ่ายยิง แทนนะฮะโอ้โห
Carles Puyol, Jorginho,
ไม่แน่ EP หน้าอาจจะได้เจอเอ็มบัปเป้เลวานนะฮะเนี่ยเก็บเงินไป
Jadon Sancho,
เกือบจะได้ครบเลวานแล้วฮะอีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อย
Jonathan David.
เดวิด ไหลมาที่เดดมัสครับ
Well, good use of the ball.
ฟันไดโอเคเคลียร์ไปได้เอ้าเฮ้ย
Well, they've lost the ball. Went in strongly, decisively.
อย่าเล่นอย่างนี้โอ้โห
Now, keeper in control.
ยิงตรงกรอบด้วยนะ โชคดีกูตัว
And with play stopped, they will make the change now.
พุ่งรับ ไว้ได้ครับ ปัดออกไปได้ เปลี่ยนตัวนิดนึงฮะ ลูกนี้ ไม่ถึงฮะ เกี่ยวไปได้ไหม โอ้ลูกแบบชุลมุนแบบนี้ น่ากลัวมาก
That is a very fine challenge in difficult circumstances.
เลวานรับบอลมาแล้ว ไหลไปทาง ขวาให้
And only 2 minutes remaining here.
เบลครับเบลมาแทนซาร่าแล้ว
And just the 1 minute left in normal time here.
เบล หมุนไป 2 ทีครับ ไปไม่ได้ครับคืนให้ เลวานลูกนี้เลวานว่าไงครับเลวาน ไปได้ไหมโอ้ยชนนะโอ้โหชนพูโยอ่ะโอ้ย
Joao Cancelo, Jack Grealish.
อดเลยครับเมื่อกี้ 1-1 ครับดวลกัน
And there goes the final whistle, and the home fans are going to be happy about this outcome, Lee.
โอเค หมดแล้วครับผม โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ